วันนี้เนี่ยค่ะถ่ายซีนอะไรยังไงกันบ้างเนี่ยบ้าง
ให้อะไรนะให้ใครพูดนะ
หนุ่มหนุ่มหนุ่ม
ตา ออกมาต้องหนุ่มๆปึ๊บอ่ะเอาเลย
เอาแล้ว
อันนี้พี่
ลองลอง
ผมเลยนะพี่ หนุ่มๆคนอื่นก่อนแล้วกันหนุ่มๆนี่ยังไม่พร้อม
เอ่อวันนี้ครับก็ถ่ายฉากเอ่อมีเรื่องกันครับผมอยู่ข้างหน้าผับครับผม
อ่า ใช่
ครับ
แล้วเดี๋ยวมีเรื่องกันข้างนอกด้วย
ครับ
จีน
ได้ครับแต่ไม่มีเรื่องตรงนี้แน่นอนครับ
ใช่ครับ ต้องมี
ครับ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 
ความยากง่ายของเป็นไงบ้างคะเพราะว่าเห็นว่าสภาพฝนอากาศก็ไม่ได้เป็นใจด้วย
อืม ยากมากเลยว่าเพราะว่ามัน มัน control ไม่ได้เลยอ่ะพอเลี้ยวปุ๊บเลี้ยวซ้ายปุ๊บฝนตกเลย มันก็จะต้องต้องโอ้โหต้องเปลี่ยนหน้างานกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นของ night ของ day
อืม
ของแบบอุปสรรคทุกอย่างเสียงฝนอีกอะไรอย่างเงี้ยมันมันเยอะมากเพราะว่ามันเป็นหนังที่มันย้อนยุคด้วยพอย้อนยุคปุ๊บทุกอย่างก็ต้องทำให้มันสมจริงมากไม่ได้ถ่ายไปอะไร
ใช่ครับ
อย่างวันนี้มีฉากลงฉากบู๊อะไรไหม
วันนี้เหรอครับมีครับมี
มีมี
เจ็บตัวไหมครับวันนี้
ก็นิดนึงครับ
อืมทุกคนได้เห็นความสามารถผมแน่นอนครับ
อะไรบอกไปสี่สี่สี่หนึ่งไม่ถือว่ารวม
มาแล้ว
ครั้งแรกเลยนะที่สัมภาษณ์แล้วนักข่าวยืนอย่างเงี้ย อย่าตลกนี้มันเป็นหนังเครียดอยู่ ครับผม
เป็นไงบ้างคะอันนี้ยากก็แบบว่าต้องย้อนกลับไปเล่นในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ย
โหยากนะเอ็มว่าอย่างอย่างเอ็มอ่ะ
ก็จะมีศัพท์เฉพาะใช่ไหมครับ
อ่ามันจะมันสับเฉพาะเสื้อผ้าหน้าผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันย้อนกลับไปมันก็ว่า
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เราเคยผ่านมาแต่ตอนนั้นเราเพิ่งแบบไม่กี่ขวบเองเราต้องกลับไปใช้ชีวิตวัยรุ่นเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องแบบว่าทำ research กันเยอะพอสมควรเลยนะ
ใช่ครับ อย่างในยุคนั้นก็จะชอบพูดคำว่าจ๊าบ
อ่า
อ่า
เอ่อป๊อตอ่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ป๊อตอ่า อ่าเป็นเป็นเป็นคำแบบที่สมัยก่อนเขาใช้
ใช่ครับ
ซึ่งคำอะไรพวกนี้พวกเราทุกคนก็เข้าใจหมด
ใช่
เข้าใจ
ก็เข้าใจ
เข้าใจครับเข้าใจความหมายดีครับ
เออ character เป็นยังไง
อ๋อ character character เริ่มจาก
ตั้งแต่ผลแล้วกัน
คนเลยอ่ะ
ครับผมก็เป็นอ้นครับผมอ้นก็เหมือนเป็นอารมณ์เหมือนน้องเล็กที่สุดในกลุ่มอะไรเงี้ยในกลุ่มเพื่อนๆผมก็ภายนอกอาจจะดูเหมือนแบบแข็งแกร่งอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในกลุ่ม อ๋อใช่ใช่เล่นเหรียญครับผม ไม่ไม่อยากล่วงล่วงนะเขินเลยนะเขินแล้วผมก็ประมาณนี้ผมก็ซ้อมอยู่มาอาทิตย์นึงเต็มก่อนเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เต็มที่
นานไหม
ก็ฝึกทั้งวันครับไปไหนผมก็เล่นอยู่อย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือท้าทายที่สุดแล้วป่ะคะไอ้ควงเหรียญเนี่ย
ใช่ครับผมผมเริ่มจากศูนย์เลยคือไม่เป็นเลยอะไรเงี้ยแล้วมานั่งแบบ อ่ะอย่างเงี้ยไปเรื่อยจนได้
อันนี้เขาจะเล่นเหลี่ยมของเราก็จะเล่นเป็นลาบูบู
พี่คนละยุคเอาแล้ว
ในยุคสี่ศูนย์สี่ศูนย์ ไอบาเอ้ย
เป็นน้องเล็กจะบอกว่าเราเป็นหัวหน้า
โอ้โหอันนี้เขาน้องเล็กสุดใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เอ็มโตนะในเรื่องอ่ะเพราะว่าเราเราเราเป็นเพื่อนกับบิ๊กของยากของเอ็มอ่ะเอ็มรับบทเป็นป้อมเนาะมันก็ต้องแบบเป็นผู้ชายหน่อยอ่ะอย่าขำได้ปะ <laughs> ก็รับบทเป็นป้อมแต่เขาไม่ได้เป็นผู้ชายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นแต่เราก็ไม่ได้หวานเท่ายุคนี้มันก็ต้องใช้คำว่าเป็นแบบ แอบแอบนิดนึงถ้าจะร่าเริงมากๆก็จะอยู่กับเพื่อนแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบตอแหลขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรขนาดนั้น
เราสามารถใช้คำว่าตอแหลได้ด้วย
ได้เขารู้จักกันหมดแล้วนะครับ
โอเค
<laughs> แล้วก็แบบต้องต้องต้องเก็บอาการเก็บอารมณ์นิดนึงเวลาเจอคนเยอะๆแต่ถ้าอยู่กับเพื่อนก็ ก็จะมีบ้างแต่ก็จะเล็ดลอดอันนี้ก็เกรงไปหมดเลยค่ะมันกลัวมันจะหลุดด้วยอะไรอย่างเงี้ย ทรงคิ้วเราก็ชายแท้เหลือเกินไงมันก็เลยดูต้องยากนิดนึงไม่มีใครดูออก
ถือว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่ยากที่สุด
เอ็มว่ายากนะมันมันยากโดยการที่แบบ เออมันต้องคิดมันมันต้องดูแลเพื่อนด้วยน้องด้วยแล้วบูอีกอะไรอีกเราก็ไม่เคยปกติเราก็คว้าตบเลยใช่ปะล่ะแล้วอันนี้ก็ต้องเป็นแบบโอ้โห มวยเมยมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแบบบ้องเลยจ้ะอย่างเงี้ยเออแต่นี้ก็ต้องเป็น feel แบบอ๋อเขาสู้กันจริงๆเนอะแบบไม้เมยปืนเปินอะไรเงี้ยก็โดนหมดค่ะ
ก่อนเข้าฉากคุยกับตัวเองนาน
เสียงเสียง
เออ
คุยแค่เรื่องเดียวเลย แอด inner ดีมากมีดาบงดราม่านี่ร้องไห้สะบัดเลยอ่ะพ่วงกับบอกเอ็มลดโทนเสียงลงหน่อย หยุดตูหยุดเอ็มไม่ได้หยุดตู หยุดตู เอ็มว่าเออมันยากอ่ะมันมันเออมันเพิ่งว่าเป็นผู้ชายจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ถือว่ามันท้าทายของเราเลยไหม
ท้าทายนะเอ็มรู้สึกว่า ก็น่าจะสนุกอะตัวเราเองเพราะว่าเห็นเอ็มในเรื่องอื่นหรือ character อื่นก็จะเป็นแบบแม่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 ไปแต่นี้ก็ใช้คำว่านิ่งลงมาบ้างอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออก็น่าดู
อยากเล่นอีกไหมคะ
อยากเล่นอยากเล่น
ที่เป็นผู้ชายอะนะถ้ามีมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
คุณเล่าไปสิว่าคุณอยากเล่นแบบนี้
พี่เอาแบบที่ โกน skinhead ไงที่พี่เล่าให้
เออ
เอออยากอยากอยากเล่นอะไรที่มันแบบ
ฟังอ่ะ
dark มากๆแบบว่าสมมติว่าต่อยตีหรือใดๆแต่ skinhead ได้หรืออะไรที่รู้สึกว่าเอ้ยมันท้าทายจังเลยที่ไม่ใช่มาแบบเอ็มเดี๋ยวขำให้พี่หน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเอ็มเดี๋ยวรู้สึกว่าพอหนังแล้วมันทุกคนมีความสามารถด้วยอ่ะแล้วเราเป็นแบบว่าโหต้องมา keep ตัวเองด้วยมาเปลี่ยน character เองก็ยากแต่ถ้าอยากเล่นก็อยากเล่นนะถ้ามีมาอีกอยากจะเล่นแบบรุนแรงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ต่อยตีกันรุนแรง
ก็ได้หมด
อืม
ของพี่บิ๊กนะคะเป็นไงบ้างในเรื่อง
ครับของผม character จะชื่อว่าตู่ครับผมเป็นคนพูดน้อยต่อยหนักครับผม
ในเรื่องการแสดงเรา อะไรยังไงบ้าง
เออก็ สนุกดีครับแบบนิ่งๆครับผม
ฉากบู๊ของเรา
อืม
ฉากบู๊ของผมอะส่วนใหญ่จะเออ
มาแล้ว
ส่วนใหญ่จะใช้ปืนนะครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราจี้หมดด้วยจี้กูด้วยนะในเรื่องอะ อะไรก็ปืนปืนงงไปหมดแล้วหมดระแวงหมดเลย
คว้าออกมาก่อน คว้าออกมาก่อน
อันนี้ปรับตัวเยอะไหมอ่ะพี่เพราะว่าแบบเราก็ผ่านหนังเกี่ยวกับพวกนักเลง
ใช่ครับ เออ
อะไรมา
เรียกว่าเป็นคนละมิติกันมากกว่าครับผมคือแต่ละคนเอ่อแต่ละตัวละครที่เคยเล่นมาก็จะมีมิติที่ต่างกันอยู่ในตัวมันเองครับผม
อย่างร่วมงานกับเองเป็นยังไงคะต้องกั้น
ซึ่ง
กันนะ
ขำกั้นอะไร
กั้นขำแรงมาก เออ
ร่วมงานกับพี่เอ็มสนุกมากครับผมจริงๆร่วมงานกับทุกคนเนี่ยสนุกมากๆเลยครับในเรื่องนี้เพราะว่ามันทำให้ได้เห็นถึงความแบบเออความเป็นทีมครับเพราะว่าเราเล่นเป็นตัวนำสี่ตัวมันก็เลยต้องเป็นทีมกันมาก
อืม
อย่างปืนนี่เราต้องเล่นเหมือนเหมือนที่คนเขาเล่น
ๆครับ
คนก็เล่นเหรียญอย่างนี้แล้วปืนเราเล่นเล่นยังไงคะ
อ๋อก็
เรามันลั่นนะพี่
ส่วนใหญ่ก็จะแบบ
ส่วนใหญ่ยังไง
ส่วนใหญ่ก็จะแบบ
เราจะเล่นเหมือน
เอาเอาจี้หัวอย่างเดียวครับส่วนใหญ่
ครับ
แล้วก็มีหมุนหมุนบ้าง อะไรเงี้ยครับผม
อีกทีนึง
ครับก็
อันนี้
อืม
ฝึกนานไหมคะพงปืน
เออ เออ
ครับผม
ประมาณนี้
ครับประมาณนี้ครับ
นี่ก็จะเป็นลาบูบูแต่งตัว
ครับ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอย่างอื่นในกองด้วยนี่แอบเห็น
กิจกรรมอะไรครับพี่
อ๋อเล่นได้
อ๋อนี่นี่ต้องคนนี้เลยครับคนนี้คนนี้เป็น character เขาครับ
นี่ของในตัวนี้เลยตัวนี้ แจกทั้งวัน
character เขา
อ๋อ
คือผมรับบทเป็นกบครับซึ่งกบเนี่ยจะเป็นพวกโกงพนันความสามารถพิเศษคือโกงพนันเพื่อเอาเงินเนี่ยมาอยู่กับพวกนี้
อ่า
คือแต่ละคนก็จะมี character ต่างกันอย่าง
ช่วยกันหาเงิน
อย่างอย่างอ้นเนี่ยเขาเป็นขโมยสองคนนี้ก็เป็นแบบ
ปล้น
อ่า
ขโมย
รถปล้นรถ
เอ่อปล้นรถก็ขโมยเหมือนกันอันนี้ก็แบบเซียนพนัน
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็จะมีพกไพ่ตลอดเวลาครับ
อันไหนไปอ่ะ
ใช่ครับเอ่ออันนี้ไพ่ไม่รู้อยู่ไหนแล้วตอนนี้ไพ่ไม่อยู่แล้วก็มีแบบการแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแหวนอย่างเงี้ยครับ อันนี้ถ้าใครดูอยู่นะชอบเล่นการพนันใครที่ใส่แขนยาวหรือว่ามีแหวนแบบนี้นะฮะอย่าเล่นกับเขา
อืมเพราะว่า
อืม
เพราะมันโกงได้มันดูได้มันดูไพ่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันแบบแฝง
แหวน ใช่ครับ ถูกต้อง
อุ้ยน่าสนใจมากสนใจจริงจังเลยอ่ะสนใจจริงจังเลยนะแบบโอ้โห
อะไรเล็กๆน้อยๆอ๋อคือ
เหมือนคือคือวันนี้จะจะกลับไปลอง
แบบโอ้โหนี้มึงเจอกูแน่อย่างเงี้ยแบบแล้วเมื่อแล้วเมื่อกี้ทำงี้ด้วยนะแบบโอ้โหอย่างเงี้ยค่ะเห็นเลยอ่ะจริงจังเลยอ่ะ
หมุนมาหมุนมา เนี่ย ครับผมก็แบบนั้นแล้วก็เล่นไพ่
ไม่อยากจะรู้มันโกงยังไงหนูทำเป็นมะ
ก็
น่ะเอาแล้วมีวิธีละ
ก็ก็ก็ช่วงแจกไพ่ใช่ไหมเอาง่ายๆช่วงแจกไพ่ใช่ไหมครับการดึงไพ่อย่างเงี้ยออกไปเนี่ยฮะไอ้พวกกระจกตรงเนี้ยไอ้พวกเป็นเงินเนี่ยก็จะสะท้อนเห็นใช่
อืม
เห็นหน้าไพ่ครับใช่ครับใช่ใช่
ใช่เห็นหน้าไพ่หน้าไพ่แจกแจง
ตอนปืนไม่มีใครสนใจเท่านี้ด้วยนะแต่บอกไป
ครับ
เพราะว่าในกองก็เลยแบบเอามาเล่นกัน
ว่า
ใช่เอามาเล่นกันเอามาเล่นกันครับ
ใช่ไหมคะ อ๋อ ไม่ได้มีวางตังเนาะ
ไม่ได้มีวางตังครับ
ไม่มีไม่มี งั้นโอนทีเดียว
อ่าครับผม ทีเดียวเคลียร์จบจบ
เอ็มเอ็มถ้าเอ็มห้าวสุดนี่ประมาณไหนคะเสียง
ห้าสุด
ลองตะโกนให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ถ้าตอนตะโกนมันเหมือนเขาว่าปล่อยให้เราหลุดไปเลยแต่ตอนตะโกนมันมาจากข้างในเลยอ่ะ
มันอยู่ที่สถานการณ์ครับเพราะเพราะในยุคนั้นนะครับเออเราไม่สามารถที่จะปล่อยตัวเองแบบที่เป็นได้มากขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าเขายังไม่ยอมรับกันเพราะฉะนั้นเราเขาเลยต้องแอป
อ่า อ่า อืม อืม
หมายความว่าในจังหวะที่แอปนี่ก็คือ พี่โชว์ให้ดูเลย
ก็คือก็คือมันไม่ได้นิ่งมันถ้านิ่งมากเรามันจะอ้วกตัวเองเหมือนกันแหละแต่รู้สึกว่า <laughs> เราก็เลยเราเขาเรียกว่าใช้อะไรที่มัน contrast กันสมมติว่าเราแบบโมโหไปแล้วเราใช้ inner เราก็เป็น
อืมอืม
เป็นที่มันจะต้องเข้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์นั้นพวกพี่น้องเขาเลยบอกเอ้ยเอ็มหลุดได้เลยหรืออะไรแต่ก็ไม่ได้เป็นแบบ อย่างนี้ขนาดนั้นแล้วก็แบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
หล่อมากเมื่อกี้เฮ้ย
เมื่อกี้ฉากอะไรนะเห็นเขาอัพให้เราด้วย
ฉากเปิดตัว ฉากเปิดตัวเราอะคิดว่าเราอยู่ข้างนอกเออเราก็สูงเนอะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาอยู่กับน้องๆอย่างเงี้ยมันเหมือนเราเหมือนตกหลุมมาเอาตอนนี้ดูจากตาเนื้อเลยก็ได้เขาก็เลยเอาบล็อกมาให้เรายืนมันก็เลยเป็นแบบ
ไม่ไม่ส่งผลต่อการแสดง
จะไม่ไม่เราเวลานอนมันเท่ากันหมดพี่
การแสดงการแสดง
มันจะมันจะมีฉากนอนดูอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ
เอ๊บางคนก็นั่งแล้วแต่ดู เอานั่งดูมันมีซีนที่เราต้องแบบเฮ้ยนอนกอดคอนั่งคุยกันเลยนะ
เออ
มีคิวเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ปะเหลือน่า
จะจบแล้ว
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออมีเพิ่มอีกคิวหนึ่ง
ใช่มีเพิ่มเพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้ไง
อุ้ยยาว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 
ใช่ครับใช่
เพราะฝนตกอะไรเงี้ยเราคุมไม่ได้มันก็เลยเพิ่มอีกคิวหนึ่งเลย
อืม
คิดว่ามันเป็นอุปสรรคมากเลยนะพวกสภาพอากาศเลยข้างนอกทั้งฝนทั้งร้อนอะอันไหนแบบหนักสุด
โอ้โห
ระหว่างร้อน
ร้อนอะไม่เท่าไหร่หรอกร้อนต้องทำงาน ร้อนร้อนยังไงก็ต้องทำไง
ฝนมันทำให้ทำงานยากครับทำทำทำให้ทำงานลำบากขึ้นครับ
เสียงไฟไฟด้วยอะไรด้วยเต็มไปหมด
อืม
ใช่ครับ
ใช่
อย่างเรื่องนี้แฟนๆจะได้ชมกันเมื่อไหร่
ยี่สิบหกกันยาครับพี่เขาบอกมาเมื่อกี้ครับ
อืม
คือจำได้อย่างเดียวเลย
เจอกันแน่นอน
จำได้เลย
เออยี่สิบหกกันยาค่ะทุกโรงภาพยนตร์นะ
ครับผม
ครับผม
ดูกันได้เอ็มว่าน่าจะเป็น หนังที่ทุกคนเคยดูแล้วแหละในความรู้สึกนะอาจจะเคยเข้าใจตัวละครมากๆขึ้นพอพอได้กลับมาดูก็เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตาม
อืมอืม ครับ
เห็นว่ามีคนคาดหวังว่าหนังเรื่องนี้จะได้เปลี่ยนฉายาใหม่เป็นพระเอกร้อยล้านอะไรเงี้ย
อืมก็ทุกคนแหละครับ
อ่า
ทุกคนแหละ
ผมด้วยเหรอ
พระเอกอะ
ผมด้วยเหรอครับ
ครับ
โอ
ครับ
้
ครับ
พี่เอมพระเอกร้อยล้าน
ใช่ไหม
อืม
ไปกับพระเอก กูอายเด้อเอาจริง ก็ดีใจนะถ้ามันจะไปถึงขนาดนั้นล่ะเราเออเราก็ ยอมเปลี่ยนฉายาเหมือนกันวะเอาลองดูลองเพราะเราก็โตแล้วก็มีลูกครอบครัวเราก็สำคัญเมียลูกเราก็ต้องมีละเราก็เดี๋ยวลองดูถ้ามันประสบความสำเร็จเออถ้ามันเอาดีทางด้านนี้ได้ก็ลองดูครับ
อืม อ่า อ่า ลองดูลองดู
ค่ะ
อ่ะใครอยากจะฝาก ให้ฝากสุดท้ายเลยอ้อนหน่อย
อ่าพี่บิ๊กพี่บิ๊กพี่ไป
อ่ะ
ให้พลแล้วกันพี่
พระพลพลพล
เอาผลผลผล
พลหน่อย
ครับก็ฝากสี่ทรชนคนอันตรายด้วยนะครับผมก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจและน่าติดตามมากๆครับผมก็ฝากด้วยครับผม
อ่าน้องหน่อยอ่ะไปพี่กายพี่กายพี่กาย
ยี่สิบหกกันยานี้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์นะฝากด้วยครับ
อืม ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เกินตั้งแต่นิดนึง
พอมึงขอบคุณครับปุ๊บเขาตะโกนมาขออินเสิร์ตหน่อยค่ะเนี่ยมันมัน
อย่างนี้เลย
ฝากด้วยนะคะยี่สิบหกกันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะ
ครับผม
ครับ
ดูกันได้เต็มที่เลยค่ะสนุกแน่นอน
โอเคค่ะ